นี่คือทะเลเป่ยไห่
สวัสดีจ้า EP นี้ออกนอกเมือง南宁กันอีกแล้วกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองเป่ยไห่นะคะ เป็นเมืองที่ติดทะเลแล้วก็เป็นท่าเรือสำคัญของมณฑล 广西 เมืองเป่ยไห่อ่ะห่างจากเมือง南宁ประมาณ 200 กว่ากิโลเมตร นั่งรถก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่า อารมณ์แบบเราขับรถจากกรุงเทพไประยองประมาณนี้ค่ะ เมืองเป่ยไห่ก็จะเป็นเมืองที่เน้นเกี่ยวกับการประมงอุตสาหกรรมขนส่งทางทะเลเนาะ โดยเฉพาะกุ้งแล้วก็หอยนางรม เมืองเป่ยไห่ก็จะมีพื้นที่ประมาณ 3,337 ตารางกิโลเมตร ข้อมูลทางประชากรปี 2024 ก็มีประชากรแค่ 1,800,000 กว่าคนนั่นก็ถือว่าไม่เยอะมาก ตอนแรกเฟิร์นจะพาลูกไปที่จูไห่มณฑลกวางตุ้งนะคะ อยากพาเขาไปอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่าเราดูในเสี่ยวหงซูคือแบบน่าไปมากอะทุกคน แต่ว่าระยะเวลาที่ว่างได้แค่ 3 วันนะคะ แค่ไปนั่งรถไฟความเร็วสูงก็ 4 ชั่วโมงกว่าแล้ว ไปกลับก็คือเอาวันหนึ่งได้ก็ไม่น่าจะทันนะคะ ก็เลยซ้อมเที่ยวใกล้ๆก่อนนะคะ ซึ่งเมืองเป่ยไห่ก็มีอควาเรียมที่ใหญ่พอสมควรนะคะ ก็มีทั้งสัตว์ทะเล สัตว์บก แล้วก็สัตว์ปีกนะคะ
这边的海边城市就这样的。
โคตรเหม็นเลย มา
臭吗？
โอ้แต่ก็
เปิดปุ๊บ กลิ่นทะเลแรงมาก
你看见海了？
爸爸沙子呢？
อันนี้ก็จะเป็นที่พัก
哇，
ออนของเครือวัน
เจ๋งเจ๋ว
อุ้ยที่นี่คือดูดีมาก
ดูดีนะ
เออ ดูดีนะ
ใช่โอ้ยอยากไปอ่ะ放学啦。
โอ้โห好多车到了
โอ้
是
ดีเลยนะ ที่จะไปโรงเรียนอ่ะดีเลย
โรงแรม
แต่อยากไม่สระว่ายน้ำอ่ะ
มาเล่นทราย มีน้องหมาด้วย โอ้
เพื่อให้
โอ้ นี่มี ว้าว สระว่ายน้ำ โอ้ สลาใจอยู่ว่าเอ๊ะจะเอามาไหมแต่แบบ ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำอย่างมา โอ้โห ข้างนอกก็หนาวนะลูก หนูจะเล่นน้ำ เออ นั่นดิ โอ้ สระว่ายน้ำข้างในเห็นปะ โอ้โห หนาวเห็นไหมอยากไม่มีใครเล่นเลยลูก ตรงนู้นเขามีแบบปิกนิกด้วยนะคะ โอ้ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่นิยมมากๆเลยเนาะ เพราะว่าสถานที่มันสวยนะคะนี่ข้างบนเขาจัดงานนะ
ไม่จ๋าขอจับหน่อยสิ
จัดงานแต่ง
ขอจับหน่อยมันเย็นหรือเปล่า
ก็เป็นเหมือนสโมสร นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ไม่มีใครว่ายเลยนะจ๊ะ โอ้ นี่เฮลิคอปเตอร์เขาขึ้นตรงนี้นี่นาจ่ายเงินแล้วขึ้นชมวิวแบบนี้นะ ดูดิ โอ้โห อ๋อมีลานดนตรี นี่คือ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ของคนที่ Beihai นะคะ หรือว่านักท่องเที่ยวเขาก็จะมาเที่ยวสถานที่แห่งนี้เนาะ โครงการของวัน ONE เนาะวัน คือโครงการใหญ่มาก คอนโดแบบ เยอะมาก แล้วก็ โอ้มีที่นอนแบบนั้นด้วยนะนะ เป็นเต็นท์นะ แล้วก็เป็นแบบนี้เนี่ยคอนโดข้างนอกของเขานะ โอ้โหโครงการโคตรอลังการ แดดมันแรง สวยไหม ไปห่า เฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ คนหาหอยกัน น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เย็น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  อันนี้คือทรายที่นี่จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แม่กำลังทำ โจ๊กชาโคให้อยากกินอยู่ กินไหม
我要拍照拍照。
พระอาทิตย์จะตกแล้วจ้า
耶！
พระอาทิตย์จะตกแล้วจะตกแล้วจะไปแล้ว ลงไปอย่าง รวดเร็วมาก
哈哈，是吗？
โอ้โหไปเรียบร้อย
舒不舒服？
ไวมาก
好不好玩？
กลับแล้วจ้า สถานีต่อไปก็คือ เช็คอินเข้าที่พักนะคะ แล้วก็จะไปกินบุฟเฟ่ซีฟู้ด อากาศดีมากทุกคน 21 องศา ไม่มีใครว่ายน้ำหรอก หนาวเวอร์ โซนนอก มีแต่ว่ายข้างใน ค่ะ โอ้สวย มุมนี้สวย ไปแล้วจ้า bye bye สถานที่เล่นทราย ที่นี่ดีนะ มีสระน้ำอุ่นด้วย มันเลิศ มันเลิศ อะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักนะจ๊ะ โรงแรมนี้ก็คือมีบุฟเฟ่ด้วยนะทุกคน ถึงแล้วจ้า แต่เราไม่ใช่นอนมาเรียนนะจ้า เรานอนที่นี่จ้า New Century Resort ใหญ่มาก ถึงแล้วจ้า นี่กระเป๋าของเรานะสะพายแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีล้อลากด้วยดีมาก โอ้โห โคมไฟอลังการมากนะคะทางเข้า ที่นี่ก็คือ Grand New Century Resort นะคะ ถ้าใครอยากจะมาพักนี่ ที่นี่มีบุฟเฟ่ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่กันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปข้างในนะคะ ประตูคือเป็นรูปหอย สวยงามมาก นี่ ลานกว้างมากเลย โห นี่คือประตูแบบใหญ่มากนะคะ สูงมาก ประตูแบบปิดได้หมุนได้ อันนี้คือโซนกาแฟนะจ๊ะ ทุกคนถ้าใครมาเป่ยไห่แนะนำที่นี่เลยนี่ ใหญ่มาก อันนี้คือโซนเช็คอินนะคะ หอมมากทุกคนเอ้ย นี่ไงบุฟเฟ่ ที่เราอยากจะมานะคะ ที่นี่นะคะก็จะมี welcome drink นะ มีแบบ ชาดำ ชาแดงโหชาแล้วทำไมเขียนว่า black tea วะแล้วก็มีชาขิงนะคะ แล้วก็มีในส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ที่เช็ด กระจกแว่นตา โทรศัพท์นะคะ นี่ อันนี้นะคะ แล้วก็มี ที่อุดหู นี่เช็ดแว่นตา แมส อันนี้คือกิฟต์นะ แล้วก็ยางรัดผม แล้วก็อันนี้ถ้าใครมีแผนมีปัตเตอร์ยากับยาแดงเราเรียกยาแดงโบราณโบราณแล้วก็นี่สำลีนะคะ ตรงนี้ก็คือที่ทำความสะอาดรองเท้า อันนี้ก็มีแบบสำรองนะคะ ว้าย หยางหยาง สวัสดีหยางหยาง อันนี้คือกล้วยมาของจริงนะเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชานะคะ Welcome drink นะคะ อยากนั่งสมาธิ โอเค โอเค โอ้โหเหมือนกันเอาเบาะมาลองนะจ๊ะ ตรงนี้ก็คือเป็นไหว้ไม้นะคะเหมือนแก๊ปนั่นแหละฮะแล้วก็จะมี หุ่นยนต์ ตอนนี้หุ่นยนต์ไปส่งอาหารอยู่นะคะ อยู่ชั้น 6 จ้า โอ้โห อากาศเย็นมาก เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบทางเดินแบบ outdoor นะทุกคนสิ อันนี้นึกถึงที่แบบพัทยา แบบโรยัลการ์เด้นพลาซ่าอะไรประมาณนี้ที่มันเป็นแบบทางเดินแบบ outdoor ฝั่งนู้นนะคะ คือ มาริออตห้องของเราคือ 6003 ไกลเวอร์วัง แต่ฝั่งเนี้ยคือแบบเตียงใหญ่ค่ะ ฝั่ง ของเพื่อนคือ เป็นแบบเตียงสองเตียงนะจ๊ะ มาถึงแล้ว เปิดมาตกใจอีนี่มากเลย โอ้นี่เป็นแยกแบบโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ทางนี้เป็นอะไรโอ้ ว้าวดีมากเลย นี่เป็นแบบว่า shower แบบนี้นะคะอ๋อมันทะลุได้ ฮัลโหล เย้ อันนี้ก็คือเป็นเตียงใหญ่นะคะ โอ้โห อย่างข้างนอกข้างลานกว้างมาก ที่นี่คือประมาณ 5-6 พันนะทุกคน อ๋อ มันเป็นแบบว่าผ้าม่านเป็นอัตโนมัติจ้า
แล้วก็มีสัตว์ด้วยน้ำด้วย
ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันนะคะ โอ้ ระเบียงกว้างมาก โหดูสัตว์ สัตว์ใหญ่มากนี่ นี่คือโรงแรมของเรานะจ๊ะที่เราอยู่นะคะ ร้านนี้ก็คือ ลานกิจกรรมข้างนอก โอ้ตรงนู้นก็คือ อลังการงานสร้างมาก ทางเดินออกกำลังกายเหรอ อันนี้ก็น่าจะมีแบบจัดงานแต่งงานปาร์ตี้ได้นะ สระว่ายน้ำมีอยู่2สระอันนี้คือ outdoor แล้วก็มี indoor ด้วยเห็นอยู่ เขาบอกว่า indoor น่าจะอยู่ข้างในข้างล่างเรานะมั้ง นี่เราก็มีสวน นี่ตอนเช้าอยากจะไปนี่มากเลยอ่ะพาอย่างนั่งรถ ปูนปูน ตอนกลางวันน่าจะสวยมากอันนี้คือช่วงกลางคืนนะคะเราสามารถมองเห็นทะเลด้วยตรงนี้นะ แล้วก็สามารถเดินลงไปตัดทะเลได้นะฝั่งนู้นนั่นคือทรายเห็นปะนั่นน่ะ นั่นน่ะลูก นั่นแหละทรายนะจ๊ะ เมื่อสักครู่เราก็ไปโซนที่นึงเป็นโครงการของวันตรงนั้นก็จะเป็นแบบ เหมือนไม่ใช่คอนโดอพาร์ตเมนต์ที่แบบคนเขาปล่อยเช่าตามห้องแล้วก็ไปเล่นได้แต่อันนี้คือโรงแรมเลยนะก็จะเป็น private กว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าอันนั้นคือคนนอกสามารถเข้าไปได้เมื่อสักครู่คือเราก็เข้าไปนะตรงที่เล่นทรายแต่ตรงนี้จะเป็นแบบ private zone นะคะอันนี้คือผ้าม่านเป็นแบบว่าออโต้นะอย่าลองดูนะเราแค่กระตุกนิดเดียว กระตุกนิดเดียวเห็นไหม มันก็จะเลื่อนปิดเอง นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปกินที่นี่กันลูก
ว้าว
เป็นแบบบุฟเฟ่
โห
ใช่แล้วไปเราไปกัน
ว้าว
Let's go เย้ ตอนนี้เราลงมากิน บุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ โอ้เด็กน้อย อาหารบุฟเฟ่ต์นะคะคนละ188หยวน เด็กไม่คิดเลย ว้าวน่ากินมาก สเต็กก็มี โอ้ อันนี้เป็นแบบ หม้อไฟนะคะ ตอนนี้กำลังรอหม้ออันนี้ก็มาต้มหม้อไฟ แล้วก็ นี่ของเด็กน้อยนะคะพิซซ่า โอ้โจ๊กซุป นี่ข้าวผัด มีชีสเป็นแบบนี้เลย แล้วก็สลัดผักนะคะ แล้วก็มีเจลลี่ว้าวคัสตาร์ดพุดดิ้งน่ากินมาก กาแฟก็มีนะคะ ป๊อปคอร์น เค้กคือแบบ โอ้โหน่ากินทุกอย่าง188หยวนนะคะราคาไม่ถึงพัน เดี๋ยวเราจะไปดูซาซิมิกันนะคะ นี่จ้า ซาซิมินะจ๊ะ เค้ก จัดไปจ้า ตรงนี้มีไวน์ด้วย โอ้ อันนี้ชาดำนะ น้ำแตงโม กินอิ่มแล้วค่ะ กลับห้องพักผ่อนนะจ๊ะอันนี้ก็คือเด็กน้อยก็มีความสุขมากอันนี้ก็คือของเด็กน้อยนะคะพรุ่งนี้จะพาเด็กน้อยไปดูเพนกวินนะคะ เพื่อนของเขา ที่มาเป่ยไห่เพราะว่าจะมาพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนี่ ชอบเพนกวินมากดู เสื้อกั๊กมีสองแบบสองตัวนะคะ ที่พกมา จะพาไปดูเด็กน้อย ความสุขของเด็กน้อยนะจ๊ะ เมื่อสักครู่ก็คือคิดว่าเป็นบับเบิ้ลเอาไม่ใช่มันเป็นเกลือขัดผิวนะเพราะว่ามันให้อันนี้มา ฟองน้ำขัดตัวขัดผิวนะคะ ดีมากเลย โอ้มีแปรงสีฟันเด็กน้อยด้วยนะ โอ้โห นี่ แปรงสีฟันเด็กน้อย อันนี้เหมือน cotton bud อันนี้ก็คือ คลุมผม อันนี้คือที่โกนหนวด นี่คือแปรงสีฟันนะคะ เป็นแม่ฉันก็คือเก็บทุกสิ่งทุกอย่างกลับนะคะ และอีฉันก็เช่นกัน ไปค่ะ นี่ข้างล่างเขาก็จะมีรองเท้าแบบใส่ออกข้างนอกได้นะคะ ไปลงหาดได้ แล้วก็อันนี้ก็จะมี ที่ขัดรองเท้า ที่ดัดรองเท้า แล้วก็มีไดร์เป่าผม มันมาแบบพับๆนะคะ แบบ นั่งงองคอหักเนี่ย เสียบชาร์จตรงนี้ไป ไดร์ผมให้เด็กหน่อยก่อนค่ะ โอ้ แรงเหมือนกันนะ นี่ แล้วก็มีรองเท้าปะแต่งให้3คู่นะ ผู้ใหญ่2เด็ก1นะคะ เขาเรียกยังไงนะ slipper ใช่ปะ แต่ฉันเรียกปะแตงแหละอะ เด็กคอนแวนต์เขาเรียกปะแตงกันนะคะ ปะแตงปะแตงแตงปะแตงนะคะ อรุณสวัสดิ์จ้า เวลานี้ก็คือ 9:30 นะคะ ยังไม่ได้ลงไปกินข้าวเลยทุกคน เพราะว่ารอเด็กน้อยตื่น ตอนนี้ก็คือแช่น้ำอยู่ เรามาดูบรรยากาศช่วงกลางวันบ้างนะคะ เมื่อคืนมืดนะ มีแต่ไฟ อันนี้คือช่วงกลางวันนะ เห็นไหม มันมีสระแบบสระใหญ่ตรงนี้ด้วย แล้วก็มีสระน้อยๆ อันนี้น่าจะโซนของเด็กเนาะ อันนั้นน่าจะแบบลึกหน่อย แล้วก็มีแบบเพลย์กราวด์ นี่ไง อันนี้น่าจะมีแบบจัดงานอะไรได้ นู่น มันจะมีประตู สามารถเดินออกไปข้างนอกได้ค่ะ เห็นไหม อันนี้คือชายหาดชายทะเลนะคะ แต่ทุกคนต้องระวังเวลามาเที่ยวที่จีน คือคนจีนแม่งขายของเก่งมาก คือแบบนั่งรถไหมฮะ นั่งรถแบบเหมือนขับรอบชายหาดตรงเนี้ย 150 กว่าหยวน คือโอ้ my god แพงมาก คือฉันเอาเงินไปกินบุฟเฟ่ต์ยังจะคุ้มกว่าอีกอะ อันนี้ก็ มี โซน ของซื้อของฝากของใช้นะคะ ตรงนี้ เมื่อวานคือไปเล่นทราย ฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็ มานอนที่นี่ ที่นี่โอเคเลยทุกคน บรรยากาศดีมากนี่ ช่วงนี้คือเงียบสงบเพราะว่ามันช่วงหน้าหนาวอ่ะ คนก็เลยไม่ค่อยได้มา แต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้หนาวมากอ่ะ ก็คือประมาณอุณหภูมิตีไปสัก 18 ถึง 23 องศา มันก็โอเคอยู่นะ เมื่อคืนเพิ่งสังเกตว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบ ตัวบังคับผ้าม่านนะทุกคน นี่เห็นไหม บังคับผ้าม่าน โอ้ มีแบบหยุด แล้วก็เปิด มีบังคับผ้าม่าน2ชั้นนะ นี่2อันนี้ บรรยากาศ ห้องอาหารตอนเช้านะจ๊ะ โอ้ วันนี้เราจะมาดูรายอาหารยามเช้านะจ๊ะ อันนี้คืออะไร โอ้บรรดาซุปทั้งหลาย คนจีนชอบแบบกินซุปมากอ่ะซุปโหหนูบำรุงร่างกายไป อันนี้ก็ชาดำ ชาดำ อันนี้โอ้ นมร้อน น้ำเต้าหู้ ตอนนี้ก็มีปลาท่องโก ปอเปี๊ยะเฟรนช์ฟราย อันนี้เห็ด อ๋อ อันนี้แนวมังสวิรัตินะคะ ถ้าใครกิน โอ้ยข้าวน่ากินมาก สปาเกตตี้ข้าวผัด ไข่เค็ม ไข่เค็มนั้นต้องกินคู่กับ นี่ข้าวต้มโจ๊กนะคะ นี่มาเป็น น้องกุ้งแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คืออะไร ข้าวต้มทะเลใช่ไหม ข้าวต้มหมู อันนี้คือข้าว อะไรนะ โจ๊กเนาะ ข้าวต้มธรรมดา อันนี้ก็เครื่องเคียงต่างๆ อันนั้นคืออะไรที่เขาหยิบขนมเหรอ หนึบหนับ อันนี้ก็คือเกี๊ยวกุ้งทอด มันข้าวโพด ถั่ว ฝั่งนี้ก็คือ บรรดาเบเกอรี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคอนเฟกยามเช้าโยเกิร์ต สลัด เดี๋ยวเราต้องจัดนะคะ สลัด ผลไม้ ใครรู้จักอันนี้บ้าง เสาวรสแบบสีเหลือง ส้ม อันนี้ที่ไทยไม่มีนะ เปรี้ยวๆ นี่ขนมปังนะคะ ปิ้งขนมปัง อันนี้ก็เป็นไข่นกกระทาคลุกเกลือเหรอย่างเกลือเหรอ แปลกดี ไข่ใบชา ไข่ต้มนะคะ อันนี้เหมือนขนมผักกาดเนาะ ไข่เจียว ไข่ดาว เกี๊ยวนะคะ แล้วเขาทำอะไรเอ่ย อันนั้นก็น่าจะก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้ไข่เจียวไม่ธรรมดา มันเป็นไข่เจียวหอยนางรมนะเนี่ย ว้าว ตรงนี้มีเต้าหวยด้วย เต้าหวยน้ำขิง ซาลาเปา ชั้นล่างนะคะ ออกจากห้องอาหารมา ตรงนี้เป็นแบบ ที่ซักล้างด้วยอ่ะ มาจ้า มา ปูนปูน อันนี้เหมือนเรา เหมาขบวนนะคะ ไม่มีใครเลย อันนี้มันคิดราคาด้วยนะทุกคน28 หยวน แม่ลูก2 คนก็28 หยวนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คืออุณหภูมิ 20 องศา 10:47 โอเค ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ นี่ก็พามาชมบรรยากาศรอบๆโรงแรม ตรงนี้เป็น มาริออตนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น เล่นทราย ทางเข้าออกไปเล่นทรายฮะ เพกาว โอ้โห อันนี้จะเป็นแดวบาร์ โอ้ น้ำน่าจะเย็นพอควร พวกเขาขับเก่งเนาะซอกแซกมากแล้วดู ขบวนมันยาวนะ กลับเข้ามาแล้ว ตรงนี้ก็มีโซนให้ถ่ายรูปเลยนะ โอ้โห ตรงนี้ก็คือ คิดขับนะคะ ว้าว ก็ใหญ่อยู่นะ บรรดาพ่อๆก็พาลูกมา ดูว้าวมีสนุก มีระบายสี มีบ้านบอล ตรงนี้ก็จะเป็นฟิตเนส มีห้องออกกำลังกาย โอ้ อยากมาวัดความสูงดีกว่าลูก ตอนนี้สูงเท่าไหร่ละ มีโยคะด้วยนะข้างใน วันนี้ได้เห็นหุ่นยนต์ส่งอาหารแล้วนะจ๊ะ โอ้ ตอนนี้หุ่นยนต์ก็ตามเรามาด้วยนะจ๊ะ
คู่หูนั้นจะไป ทางขยะในยิม
หุ่นยนต์นี่ โอ้โหอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะจ๊ะ มาอีกรอบจ้าน้อง มีฝนตกนิดหน่อยนะจ๊ะ แต่น้องก็ไม่สะทกสะท้านอะไรใดๆ นั่งรอบที่3ออกเดินทางแล้วครับ ไปพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำกัน
大家快看，新娘子来。
ว้าว